ต้นต้นไม้นี้นะครับ เออต้นไม้นี้แสงสวยมากเลยครับทุกคนเนี่ย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ <laughs> พบกับ Memoler เลยนะครับ ทุกคนตอนนี้เมย์อยู่ที่ Franklin Road นะครับ เป็นถนนเส้นหนึ่งที่เขาจัด เหมือนเขาจัดบ้านนะครับ ให้เป็นแบบ ถนนของการทำคริสต์มาสเลยนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เพื่อนกำลังไปจะไปถ่ายรูปตรงนั้น ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไป เรื่อยๆนะครับ กับเพื่อน <laughs> อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า เป็นถนนที่เขาจัดงานคริสต์มาสครับ อันนี้คือเพื่อนเอง <laughs> เพื่อนปอมโคลัมเบียนะครับอันนี้ เรามากันสี่คนครับ
ผมชูพาน ยินดีที่ได้รู้จัก
เฮ้ย this is good <laughs> โอเค เดี๋ยวเดินไปต่อครับ ตอนนี้ผู้คนหรือว่านักท่องเที่ยวก็ก็จะมาถนนเส้นนี้กันนะครับ เพื่อมาถ่ายรูป ในวันคริสต์มาส อันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามนะครับ ยังไม่ถึงคริสต์มาสนะ ฝั่งนู้นนะครับ มีน้องเขากำลังจะแสดงแบบเหมือนคล้ายๆแบบเป็นวงออเคสตรานะครับ น่าจะเพราะอยู่นะ เราอยากไปดูอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไงนะ พอดีเราจะไปถ่ายรูปนะพอดี
Band.
อืม เราไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเพลงอะไรนะ <laughs> แต่ว่าฟังฟังก็เพราะดีนะครับผม เดี๋ยวไปกันต่อครับผม ตรงนั้นก็มีรูปหัวใจอันใหญ่ด้วยนะครับ คนเยอะมากตอนนี้กำลังทยอยกันมาเลย เนี่ยครับ บ้านเขาก็จะตกแต่งประมาณนี้เลย แล้วฝั่งนั้น
Green.
ก็จะมีตรงนู้น
Saying hi. Here.
มีหัว ทุกคนมีวงออเคสตราอยู่แล้วนะครับ ของน้องเด็กๆ เดี๋ยวเราเอามาให้ดูนะครับผม น่ารักโอ้ไม่เด็กแล้ว มีผู้ใหญ่ด้วยกับลูกๆ เดี๋ยวไปชมกัน แล้วเพื่อนกำลังเดินมานะ <laughs> หน้าตา หน้าตาแบบ <laughs> เอ้า อันตราย ฝั่งนู้นก็แบบคนกำลังเดินเลยเต็มเลยนะครับ เอาไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวไม่เพื่อนจะไปไปไหน เอ้า be careful อันตรายอ่ะ <laughs> be careful อ่ะ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็เป็น สิ้นสุดถนนแล้วนะครับ ตรงนั้นสวยมากเลยครับ ด้านหลังนั้น เดี๋ยวไปดูตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นก็สวยเหมือนกัน น้องๆถ่ายรูปกันเต็มเลย ที่จริงอะผมชอบเพลงนี้มากเลยนะครับเนี่ย Sometimes I listen version อ่า Eric <laughs>
Really?
I see save me from tears
Is this really Starbucks?
I gave you my heart but the very next day you gave it away. เดี๋ยวมาลองกับเขานะครับ Crazy keep me from tears They gave me to someone special. <laughs> ตอนนี้อยู่ตรงต้นไม้นี้นะครับ เออต้นไม้นี้แสงสวยมากเลยครับทุกคนเนี่ย มีหัวใจด้วย เออ เนี่ยครับ แบบ feel like กับแบบ <laughs> คู่รักแต่เรามาคนเดียว เออตรงนี้ก็สวยครับผม
I try to guess uh, Thai word. Unka.
ฮะ
Unka.
ฮะ
Unka.
คุณค่ะ
Kunka.
What what
Kunka. I don't know.
เออ what does mean คุณ ค่ะ
I'm trying I'm trying to guess Thai words.
อ๋อทุกคนตรงนั้นคนต่อคิวเยอะมากเลย ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ เออ แล้วก็เพื่อนกำลังเดินไปนะครับ ตรงนู้น เราไปต่อ ไปต่อเรื่อยๆเลย บรรยากาศดีมากแถวนี้ เราก็ตามเพื่อนไปเรื่อยๆเลยนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนจะไปกินข้าวที่ไหน แต่เราก็อิ่มแล้ว นี่ครับทุกคน อ๋อ ตรงนี้เห็นอันนี้ด้วยอ่ะ เห็นสกายทาวเวอร์ด้วยครับ สวยมาก เพื่อนเพื่อนมันรอ มันรอ bye bye ไอ้รถซันตาคลอสเมื่อกี้นี้นะครับผม เนี่ยกำลังเดินมา โอ้โคตรควรเลย แล้วเพื่อนก็พากันมากินข้าวนะครับ มากินเฟรนช์ฟรายเล็กๆน้อยๆนี่เฟรนช์ฟรายโอเค